สารพันธรรมชาติ PODCAST
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่สารพันธรรมชาติ PODCAST ค่ะ วันนี้เราจะมาคุยเรื่องสัตว์ที่ชื่ออาจจะทำให้สับสนนิดหน่อยนะคะ หมูหริ่งค่ะ ฟังชื่อเราก็นึกถึงหมูเนอะ พอเห็นหน้าตาจมูกยาวๆสีชมพูอีก ยิ่งเหมือนหมูเลย แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันมีความลับซ่อนอยู่เยอะกว่านั้นมากเลยค่ะ จากข้อมูลที่เราไปรวบรวมมานะคะ บอกเลยว่าน่าสนใจมากๆค่ะ
ใช่เลยครับ เจ้าหมูหริ่ง หรือบางทีก็เรียกหมูดิน หรือ Hog Badger เนี่ย ชื่อวิทยาศาสตร์เขาคือ Arctonyx collaris คือถึงหน้าตาจะชวนให้นึกถึงหมูนะครับ แต่อยู่ในวง Mustelidae ครับ วงเดียวกับพวกเพียงพอ Badger นั่นแหละ ซึ่งเดิมทีเนี่ย เขาเชื่อว่าสกุล Arctonyx มีแค่ชนิดเดียวเลยนะ แต่ว่าข้อมูลใหม่ๆครับ ช่วงปี สองพันแปด ชี้ว่าน่าจะแบ่งได้เป็น สาม ชนิด ซึ่งชนิดที่พบในบ้านเราเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นี่ก็คือ A. collaris นี่แหละครับ
อ๋อค่ะ แล้วจุดเด่นที่ทำให้ได้ชื่อนี้เลยก็คือ จมูกยาวๆ สีชมพูนั่นเองใช่ไหมคะ เห็นว่าใช้ดุนดินหากินเก่งมาก แต่ถ้าดูดีๆ รูปร่างมันจะอ้วนป้อมล่ำสันหน่อย ขนก็สีเทาๆน้ำตาล ซึ่งอาจจะเปลี่ยนไปตามฤดูได้ด้วย บนหน้าก็มีลายขาวดำชัดเจนเลย แถบขาวจากจมูกถึงหน้าผาก แล้วก็แถบดำพาดผ่านตา
ใช่ครับ ลายหน้าชัดเจนมาก ที่สำคัญอีกอย่างคือกรงเล็บเท้าหน้าครับ ยาวมากแล้วสีมันจะซีดขาวๆ ต่างจากแบดเจอร์ชนิดอื่นที่เล็บสีเข้ม อันนี้แหละครับเป็นเครื่องมือหากินชั้นยอดของมันเลย
อ๋อกรงเล็บนี้เอง
ถูกต้องครับกรงเล็บนี่บ่งบอกวิถีชีวิตนักขุดของมันชัดเจนเลย ตัวก็ถือว่าใหญ่นะครับ หนักได้ถึง เจ็ดถึงสิบสี่ กิโลกรัม ก็จัดเป็นสัตว์ขนาดใหญ่ชนิดหนึ่งในวงนี้ในเอเชียเลย ไม่แปลกใจที่ขุดโพรงเก่งมาก ใช้เป็นที่หลบพักตอนกลางวัน แล้วก็มีต่อมกลิ่นฉุนๆ ไว้ป้องกันตัวด้วยครับ
เห็นว่าขุดเก่งแบบนี้ตอนแรกนึกว่าจะขี้อาย หลบๆซ่อนๆซะอีกนะคะ
ก็น่าคิดแบบนั้นนะครับ แต่ว่าข้อมูลจากกล้องดักถ่ายในหลาย ๆ ที่อย่างเช่น ห้วยขาแข้งหรือเขาใหญ่ กลับพบว่ามันหากินได้ทั้งกลางวันกลางคืนเลยนะ แถมบางทีก็ดูไม่ค่อยกลัวคนเท่าไหร่ด้วย
อ้าวเหรอคะ
ครับ แต่โดยนิสัยพื้นฐานแล้วเป็นสัตว์สันโดษครับ ชอบอยู่ลำพังมากกว่า ยกเว้นช่วงผสมพันธุ์นั่นแหละ
แล้วเรื่องอาหารการกินล่ะคะ หน้าตาดุแบบนี้กินอะไรเป็นหลักเลยคะ
เป็นพวกกินไม่เลือกเลยครับ เรียกว่า omnivore กินดะเลย ทั้งสัตว์เล็ก แมลงต่างๆ ไส้เดือนนี่ของโปรดเลยนะ แล้วก็มีพวกผลไม้ รากไม้ หน่อไม้ด้วย
อ๋อ กินหลากหลายเหมือนกันนะเนี่ย
ใช่ครับ ใช้จมูกดมกลิ่นหาของอร่อยใต้ดิน แล้วก็ใช้จมูกกับกรงเล็บนั่นแหละครับ ขุดขุดคุยคุยขึ้นมากิน ถึงสายตาจะไม่ค่อยดีนะครับ แต่ว่าประสาทรับกลิ่นนี่สุดยอดจริง ๆ แล้วก็มีนิสัยดุพอตัวเลยนะครับ คือไม่ค่อยกลัวศัตรูที่ใหญ่กว่า เวลาเจอภัยคุกคามจะพองขนคู แล้วก็ยืนสองขาได้เหมือนหมีด้วยนะครับ
โอ้โห ยืนสองขาเหมือนหมีเลยเหรอคะ ไม่ธรรมดาจริง ๆ แล้วด้วยความที่ปรับตัวเก่ง กินง่าย อยู่ง่ายแบบนี้เนี่ย เราจะเจอหมูหริ่งได้แถวไหนบ้างคะในโลกนี้
การกระจายพันธุ์กว้างมากครับ ตั้งแต่แถบหิมาลัยตะวันออก อินเดีย เนปาล ภูฏาน จีนตอนใต้ พม่า ลาว เวียดนาม กัมพูชา มาถึงไทยเรานี่แหละครับ แล้วก็ลงไปถึงเกาะสุมาตรานู่นเลย
โอ้โห กว้างมาก
ครับ ในไทยนี่ก็เจอมันได้แทบทุกภาคเลย ในป่าหลากหลายแบบมาก ตั้งแต่ป่าดิบชื้น ป่าดิบแล้ง ป่าเบญจพรรณหรือแม้แต่ป่าไผ่ทุ่งหญ้า หรือแม้แต่พื้นที่เกษตรใกล้ป่าอย่างสวนยางก็ยังเจอได้ พบได้ตั้งแต่ระดับน้ำทะเลจนถึง สามพันห้าร้อย เมตรเลยครับ เรียกว่าปรับตัวเก่งสุดๆ
ฟังดูเหมือนเป็นสัตว์ที่จะพบเจอได้ไม่ยากนะคะ แล้วก็ปรับตัวเก่งขนาดนี้ แต่ทำไมสถานะมันถึงน่าเป็นห่วงล่ะคะ ข้อมูลจาก ไอ ยู ซี เอ็น กับทาง โอ เอ็น อี พี ของไทยว่ายังไงบ้างคะเรื่องนี้
นั่นสิครับ น่าเสียดายเหมือนกัน ถึงจะปรับตัวเก่งนะ แต่สถานะสากลตาม ไอ ยู ซี เอ็น นะครับ ข้อมูลล่าสุดปี สองพันสิบหก จัดให้ A. collaris เป็น vulnerable หรือว่า วี ยู หรือว่าเสี่ยงต่อการสูญพันธุ์ครับ
อ๋อ วี ยู เลยเหรอคะ
ของ โอ เอ็น อี พี บ้านเราเองก็คือเสี่ยงต่อการสูญพันธุ์ วี ยู เช่นกันครับ
อุ้ย ทั้งระดับโลกและในไทยก็คือเสี่ยงสูญพันธุ์เหมือนกันเลย สาเหตุหลักๆ ก็คงหนีไม่พ้นเรื่องเดิมๆใช่ไหมคะ
ใช่ครับ หลักๆ เลยก็คือ การสูญเสียถิ่นที่อยู่อาศัยจากการบุกรุกป่า เพื่อทำการเกษตรกรรม อันนี้เรื่องใหญ่สุด แล้วก็ยังมีการล่าครับเพื่อเอาเนื้อไปกินในบางพื้นที่ หรือว่าเอาไปใช้ทำยาตามความเชื่อ รวมถึงการไปติดกับดักโดยบังเอิญด้วยนะครับ ที่คนอาจจะวางไว้ดักสัตว์อื่น แต่หมูหริ่งไปติดซะเอง
อืมน่าเป็นห่วงจริง ๆ นะคะ ทั้งๆที่ฟังดูแล้วมันก็มีบทบาทสำคัญต่อระบบนิเวศไม่น้อยเลยนะคะ
สำคัญมากครับ อย่างแรกเลยคือ การขุดโพรงขุดดินหากินของมันเนี่ยช่วยพรวนดินไปในตัวทำให้อากาศ น้ำซึมลงดินได้ดีขึ้น เหมือนเป็นเกษตรกรธรรมชาติ ช่วยเพิ่มความอุดมสมบูรณ์ให้ดิน
อ๋อ ค่ะ เข้าใจเลย
และในการกินผลไม้ก็ช่วยกระจายเมล็ดพันธุ์ไปในตัวด้วยนำพาเมล็ดพันธุ์ไปงอกในที่ไกลๆ แถมยังช่วยคุมประชากรสัตว์หน้าดินเล็กๆ โดยเฉพาะพวกแมลงไส้เดือน ไม่ให้มีเยอะเกินไปครับ
แล้วในทางกลับกันก็คงเป็นอาหารให้สัตว์อื่นด้วยใช่ไหมคะ
แน่นอนครับ เป็นเหยื่อสำคัญของผู้ล่าขนาดใหญ่อย่างเช่น เสือโคร่งและเสือลายเมฆ มีงานวิจัยในลาวพบว่าหมูหริ่งเนี่ยเป็นอาหารหลักถึงเกือบเกือบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ของเสือลายเมฆในพื้นที่ศึกษาเลยทีเดียว
โอ้โห
เยอะเหมือนกันนะนั่น
ครับ แสดงว่าเป็นส่วนหนึ่งของห่วงโซ่อาหารที่สำคัญมากๆ ขาดไม่ได้เลย
สรุปได้ว่าหมูหริ่งสัตว์หน้าตาคล้ายหมู แต่จริง ๆ แล้วเป็นญาติกับเพียงพรปลนี้เนี่ยนะคะ ถึงแม้จะดูแข็งแกร่ง ปรับตัวเก่ง มีบทบาทสำคัญในป่าเยอะแยะเลย ทั้งช่วยพรวนดิน กระจายเมล็ดพันธุ์ คุมประชากร แถมยังเป็นเหยื่อให้ผู้ล่า แต่ปัจจุบันกลับอยู่ในสถานะที่เสี่ยงต่อการสูญพันธุ์จากฝีมือมนุษย์เรานี่เองนะคะ
ครับมันก็น่าคิดนะครับ สัตว์ที่ดูเหมือนจะดูธรรมดาพบได้ทั่วไป ปรับตัวเก่งแบบนี้ยังต้องเผชิญสถานะที่เปราะบางขนาดนี้ มันอาจจะกำลังส่งสัญญาณอะไรบางอย่าง เกี่ยวกับสุขภาพของผืนป่าโดยรวม ที่เราทุกคนต้องพึ่งพาอาศัยอยู่ก็ได้นะครับ
สำหรับท่านผู้ชมที่ชอบเนื้อหาที่เรานำเสนอ สามารถช่วยสนับสนุนช่องของเราได้ โดยการกดปุ่ม subscribe หรือกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องเราได้นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
สารพันธรรมชาติ PODCAST